Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะคลิปนี้ครับก็จะพาไปที่ ความเห็นของเขมรนะครับ ที่บอกว่า สยาม ขโมย นะครับขโมยเกี่ยวข้องกับเรื่องเรือ ขโมยเกี่ยวข้องกับเรื่องเรือ หมายความว่า เขาพูดถึงเรือพระที่นั่งของไทย นะครับที่เขมรเพิ่งตาแตกเพิ่งรู้ว่า ประเทศไทย มีเรือพระที่นั่งสวยงาม แต่ประเทศตัวเองไม่มีอะไรเลย นอกจากไม่มีอะไรเลยแล้วเมื่อเกิดขึ้นที่ประเทศไทยปุ๊บผมเชื่อว่า คนเขมรทั้งหมดจะไปวิ่งหากำแพงวัด <laughs> เพื่อจะดูว่าเฮ้ยในกำแพงวัดมีเรือไหม คือเขาก็ไปเห็นรูปเหมือนกับว่ามีเรือ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเห็นไหมล่ะ สยามมาขโมยเรือของเขาไปอีกแล้วก็บอกว่าสยามเอาทุกอย่างไปจากเขา ดังนั้นความเห็นต่างๆของคนเขมรเนี่ยน่าสงสาร น่าสงสาร จะไปว่าคนเขมรก็ไม่ได้ครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย ถูกปลูกฝังถูกเปลี่ยนประวัติศาสตร์หมด ถูกบอกว่าเขาคือขอม สอนคนในเขมรว่าตัวเองคือขอมมาจากบรรพชนบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่คือขอมแล้วก็เอา ตารางแผนที่โบราณ คงเห็นใช่ไหมฮะ Khmer Emperor คงไปสอนเด็กยุคใหม่ให้หมด คงไปสอนเด็ก ยุคใหม่ นะครับว่าตัวเองเนี่ยนะฮะ มาจากขอม ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการแสดงความเห็นของคนเขมรในปัจจุบัน ท่านก็คงรู้แล้วว่าคนพวกนั้น เขาถูกมอมเมา ในเรื่องปลอมๆมาทั้งหมด ดังนั้นคนพวกนี้ก็จะมีปัญหากับประเทศไทยตลอดไป เขาจะให้คนเขมรมีปัญหากับประเทศไทยในเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าเขาคงคิดว่า ต่อไปคนเขมรพวกนี้จะต้องเกิดปัญหากับสังคมไทยตลอดไปเขาก็จะอ้างว่าเขาคือขอมแล้วเขาก็จะมองทุกอย่าง ของความเจริญในไทยว่าขโมยของเขาไป ขโมยวัฒนธรรมของเขาไป นี่คือจุดประสงค์ของคนประเทศนี้ครับ ดังนั้นความเห็นของคนพวกนี้เมื่อเห็นสิ่งสวยงามในประเทศไทยในแพลตฟอร์มไหน เขาก็จะไปตอบ ว่าขโมยขโมยของเขาของเขาทั้งที่ของเขาไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เขาอ้างทั้งหมดไม่มีอะไรเลยในปัจจุบันไม่มีรากเหง้าด้วย ทำยังไงดีฮะ แม้นผมจะเอาข้อมูลต่างๆมาพูดว่าเขมรเป็นมายังไง หรือคนไทยศึกษาก็รู้แล้วว่าเขมรมาจากอะไร แต่คนในเขมรเองเขาไม่รู้เรื่องครับ และเขาไม่ยอมศึกษาข้อมูลอื่นด้วยนะ เพราะถูกปลูกฝังท่านลองคิดดูว่าถ้าเรา เกิดมาเข้าไปสู่ระบบการเรียนเนี่ยแล้วประวัติศาสตร์ต่างๆเป็นมาอย่างนี้ คืออยากเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้ชาติตัวเองเห็นแบบนี้อันนี้คืออันตรายนะครับ อันตรายมากนะครับสำหรับเขมรนะฮะ ดังนั้นมันก็จะกระทบกับประเทศไทยหลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะคนเขมรทั้งหมด เขาเรียนมาอย่างนั้น เมื่อเขาเรียนมาจนเขามั่นใจแล้วอ่ะมันเป็นอย่างนี้ต่อให้คนไทยพูดอะไรเขาก็บอกว่าคนไทยโกหก ดังนั้นเราจะได้เห็นคำว่า โจรสยามแล้วก็ขโมยของเขาทั้งหมดไป อยู่กับคนเขมรทั้งหมด ดังนั้นคนเขมรที่มาอยู่ประเทศไทย ทั้งหมดก็จะมีความคิดอย่างนี้ เขาจะมีความคิดอย่างนี้ ทำยังไงคนเขมรจะรู้ความจริงยอมรับความจริงมันยอมรับไม่ได้ครับ ถ้าคนเขมรทั้งหมดยอมรับความจริงรู้ความจริง มันจะทำให้ชาติเขมรอยู่ไม่ได้ครับ หมายความว่าทำไมบรรพบุรุษกูจึง โง่จึงอ่อนแอขนาดนั้น แค่คำว่าอยู่ภายใต้สยามมา 400-500 ปีเนี่ยก็รับไม่ได้แล้ว คือมันเหมือนว่าชนเผ่านี้เหมือนสิ่งสิ่งหนึ่งที่ ถูกเอาไปใช้งานแล้วก็อยู่ภายใต้การครอบครองมาตลอดชีวิต 400-500 ปี รู้เมื่อไหร่ก็อายเมื่อนั้น มันไม่มีรากเหง้าอะไรที่น่าสนใจน่าภูมิใจเลยสักอย่าง ประเทศอื่นเขามีการโอ้โหเรียกว่ากอบกู้เอกราชทำให้รู้สึกว่าบรรพบุรุษยิ่งใหญ่ น่ายกย่อง แต่เขมรไม่มีฮะ ดังนั้นไม่แปลกครับ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งหมด เหมือนสิ่งนี้ครับ ก็มียูทูบเบอร์หลายท่านก็ไปตามดูข่าวสารเหล่านี้เราก็จะเห็น ความเห็นของคนเหล่านี้ไปปรากฏอยู่ในนั่นในนี่ เหมือนเรื่องนี้เองครับเขาพูดเรื่องเรือพระที่นั่ง นะครับเพราะว่า หาว่าคนไทยเนี่ยเอาทุกอย่างไปจากเขมร คำว่าเขมรเขาก็จะไปอิงอยู่ที่กำแพงวัด นะฮะ ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจะต้องเข้าไปแสดงความเห็น แล้วก็เข้าไปแสดงธงชาติ แล้วก็จะให้คนอื่นเชื่อว่า ประเทศเขาเป็นอย่างนี้ จะให้คนอื่นเชื่อว่า กำแพงวัดคือเรื่องราวของประเทศเขา ดังนั้นเราพูดไปเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ดังนั้นเวลาเขาจะอ้างอะไรปุ๊บตามความคิดของเขานะ ตามรูปในกำแพง เขาก็จะคิดว่าเวลาเขาอ้างเรื่องแบบนี้แล้วทำให้คนไทยเนี่ย หวั่นไหว ดิ้น แล้วก็บอกว่าคนไทยเนี่ยจะหวาดหวั่นหวั่นเกรง เวลาเขมรอ้างสิทธิ์ต่างๆของเขา นี่คือวิธีการคิดของเขานะ ดังนั้นวิธีการนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้ระหว่างชาติไทยกับเขมรนะครับ เพราะมันมาคนละความรู้ มันกลายเป็นความเห็นฝังใน เขมรเกิดมาก็ยังถูกสอนอย่างนี้อยู่ในรุ่นถัดไปถัดไป คนไทยก็ต้องทำใจนะครับ นะคนไทยก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเกิดมาแล้วประเทศติดกัน เช่นคลิปนี้ความเห็นนี้ก็คือเขาอ้างเรื่องเรือพระที่นั่งของไทยสวยงาม ในการแสดงขบวนพยุหยาตราตลอดมาแล้วก็มีหลักฐานว่า มีการแสดงพยุหยาตรามาตั้งแต่สมัย อยุธยา จนถึงปัจจุบันด้วยซ้ำแค่เราจะบอกว่าสิ่งปลูกสร้างที่หลงเหลือมาอยู่ในแผ่นดินแถบนั้นเนี่ย มันเป็นของขอมเพราะว่าก็ขนทาสต่างๆมาให้อยู่ตรงนั้น ก็มีคนป่ากับทาสอื่นๆอยู่ร่วมกัน คุณจะอ้างว่าขอมเคยอยู่ตรงนี้ตนเองเป็นขอมไม่ได้เพราะในพื้นที่แถบอาเซียนแถบทั้งหมดเลย ขอมปกครองหมด ดังนั้นคุณจะอ้างเป็นขอมได้ไง ขนาดประเทศไทยควรจะเป็นขอมคนไทยไม่เคยอ้างตัวเองเป็นขอมเพราะว่าคนไทยเพิ่งมาพูดว่า ประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยเริ่มมาจากสุโขทัยเพราะสุโขทัยเป็นที่เดียวที่มีหลักฐานว่าขอมไปยึด ส่วนที่ระโว ก็เป็นขอมละโวไปแล้วอ่ะ พื้นที่ลงมาจะเป็นขอมหมดแล้ว จากนั้นประวัติศาสตร์มันจะมีชัดเฉพาะสุโขทัยที่มีก่อนที่ขอมจะยึดแล้วก็ มีการสถาปนาหลังจากขอมเสื่อมอำนาจ ส่วนอยุธยาไปเกิดในที่ที่เป็นขอม จากขอมละโวก็กลายเป็นกรุงศรีอยุธยาขึ้นมา ดังนั้น ประวัติศาสตร์เมื่อสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับก็เรียกว่าประเทศไทยคือขอมนั่นแหละครับ พื้นที่ที่ไทยอยู่ทั้งหมดแถบนั้นก็เป็นขอมหมดยกเว้นด้านบน แต่ทางกรุงศรีอยุธยาและทางนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะมีความสามารถในการประกาศเอกราชขึ้นมาได้ ส่วนที่กรุงศรีอยุธยานะครับ ก่อนนี้ก็เป็นขอม แต่พอกรุงศรีอยุธยาประกาศเอกราชลงมา ในพื้นที่ถอยลดลงมาเพราะว่า ทุกชาติที่เขาปกครองเนี่ยต่างก็ ประกาศเอกราชไง จนลงมาเหลือประมาณแถบทางอีสาน ใต้ทั้งหมด ครอบไปถึงที่อยู่ของเขมรคนรับใช้ปัจจุบันทั้งหมด อันนั้นเป็นของขอมไม่ใช่ของเขมร เพราะเขมรอยู่ภายใต้การปกครองของขอม คุณถูกปกครองคุณจะเรียกว่าคุณเป็นขอมได้ไง ถ้าคุณเป็นขอมเขาจะให้พวกคุณมาเป็นแรงงานทาสทำไม สมัยก่อนเวลารบชนะการรบชนะตอนนั้นเนื่องจากที่อยู่ปัจจุบันเป็นขอมมีเฉพาะที่จามทางโน้นเนี่ยไม่ใช่ขอม จึงจะมีการต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ในพื้นที่ที่เป็นเวียดนามปัจจุบัน จะไม่ใช่ขอม แต่ก็ถูก พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย ไปรบไปตีเมืองจามชนะ แล้วก็ขนทาสบริวารมาใช้งาน ขนทาสบริวารในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นั่นแหละครับเป็นช่วงที่ ขอมมีการทหารที่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นทาสจะเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เมื่อไปตีชนะก็จะกวาดต้อนทาสออกมา ส่วนสิ่งปลูกสร้างที่เรียกว่านครวัด ที่พระเจ้าสุริยวรมันนะฮะ นำแบบมาจากปราสาทหินพิมาย แล้วลงไปสร้างเทวสถานตรงนั้น ขณะนั้นก็คือใช้คนเขมร ที่เรียกว่าคนเขมรตอนนั้นเนี่ยแปลว่าทาสรับใช้นะฮะ แล้วก็ทาสอื่นๆก็คือเอาคนแถบนั้นมาใช้ก็เรียกว่าเขมร แล้วก็เป็นทาสรับใช้ เมื่อคุณเป็นทาสรับใช้ คุณจะอ้างว่านครวัดสิ่งปลูกสร้างนั้น เป็นของเขมรปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นได้เพราะว่า สิ่งปลูกสร้างนั้นอยู่ในประเทศคุณปัจจุบัน โดยธรรมชาติเขาก็อะไรที่อยู่ในพื้นที่ที่คุณอยู่สิ่งปลูกสร้างใด ที่มันยังตั้งอยู่ แล้วมาอยู่ในเขตประเทศของคุณในปัจจุบัน ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของประเทศนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ในนั้นเป็นของคุณหมายความว่าเช่นไปอ้าง รูปนั่นว่าประเทศตัวเองปั้น นี้ตัวเองสร้าง รูปในกำแพงเป็นของตัวเองอันนี้แหละครับคือเป็นสิ่งที่ผิด ดังนั้นสิ่งที่คุณจะอ้างทั้งหมด เพื่อจะเอาชนะไทย ถ้าไทยเป็นผู้เอาไปเนี่ยคุณกล้าพูดเต็มปากได้ไหมว่าคุณเคยเป็นทาสสยามคุณกล้าพูดไหมล่ะ เพราะตอนที่สยามไปปกครองคุณเนี่ย 400-500 ปีเนี่ย กรุงศรีอยุธยาไปยึดขอมคืน จากตระกูลตะชอกไปแอมต่างหาก ตระกูลตะชอกไปแอมไปอาศัยไปชุบมือเปิบเขาที่ปลูกสร้างทั้งหมดในเขมรน่ะ ไม่ใช่ฝีมือของตระกูลตะชอกไปแอมตระกูลตะชอกไปแอมแค่มายึดแล้วก็ปกครองต่อ ทุกอย่างที่เป็นของ ในที่สุดก็ถูกยึดคืนทั้งหมดแล้วประวัติศาสตร์เขมรที่เขียนไว้นะเขียนอย่างไร ที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ มันเป็นของขอมโบราณ ภาษาก็ภาษาขอมโบราณ ทุกอย่างเป็นขอมโบราณหมดสิ่งปลูกสร้างศิลปะปูนปั้นอะไรต่างๆทั้งหมด มันเป็นของขอมโบราณ อย่าทะลึ่งมาใช้คำว่าเขมรโบราณนะครับ ผิดแน่นอนโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ